จะเปรียบเทียบให้เห็นถ้าท่านตัดสินใจ1ธุรกิจนะท่านก็มีรายได้สูงสุดแค่ 180,000 บาทต่อเดือนนะแล้ว VIP นะ VIP ถ้าท่านสมัคร VIP ท่านจะมีรายได้เดือนละ 720,000 บาท
ต่อเดือน
อยู่ที่ท่านนะคะว่าท่านจะเลือกแบบไหนพอมาเลือก VIP เนาะแล้วก็สร้าง VIP ทุกวันนี้นะคะ วันนี้นะถ้าท่านฟังทั้งหมดแล้วท่านไม่ตัดสินใจ ท่านจะเสียอะไร นะเขามาอยู่บรรยายอยู่ที่ชุมพวงนะผู้ใหญ่ปานแกบอกว่ามันดีหมดแล้วนะยังมีอะไรต้องเสียอีกเหรอแกว่าเนาะแต่ ท่านเอดีละจวนบอกว่าผู้ใหญ่ใจเย็นๆค่อยฟังต่อนะมาฟังนะคะท่านจะเสียอะไรโดยเฉพาะทุกวันนี้เนาะ ยุคออนไลน์ตื่นเช้ามาทุกคนก็จิ้มโทรศัพท์ใช่ไม่ใช่
ใช่
นะอยากรู้อะไรก็หาในโทรศัพท์จริงไหมคะ แล้วเพื่อนในเฟซเรารู้จักกี่คน นิดเดียวเนาะที่เหลือคือไม่รู้จักเขานะแต่เป็นเพื่อนกันยุคออนไลน์ธุรกิจพอลีน่าดีแบบนี้เราไม่ทำคนอื่นเขาทำไหมคะ
ทำ
ทำวันนี้ก็จะมีบรรยายอยู่ทั่วประเทศเนาะถ้าคนอื่นเขาทำแล้วเขามีโอกาสรู้จักเพื่อนเราญาติเราไหมคะ
มี